พี่น้องครีมกันแดดที่กำลังมาแรงที่สุดณเวลานี้นะครับผมนี่คือครีมกันแดดแบรนด์โซที่ผมใช้และติดใจมากจนต้องโทรบอกเจ้าของแบรนด์บินมาเองเลยสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมทำกันแดดมาดีขนาดนี้
ด้วยความที่ซื้อใช้แล้วไม่ตอบโจทย์ต้องทำเอง
ใช่ไหม
ใช่
พี่น้องใส่ดีแห้งขออนุญาตบีโซ่เนี่ยอันนี้คือเบอร์อะไรครับ
ได้เลยค่ะ อันนี้เบอร์
มาดูใกล้
เบอร์สอง
เออ วิเบอร์สองแล้วนี่
อืมนุ่มลื่น
อุ้ย ทาเกลี่ยง่ายมาก
หายไปเลยกลืนหายไปในผิวเลยเห็นไหม
เอ้า นึกว่ายังไม่ทาเลย นึกไปยังประทันท่าพี่น้องนึกว่ายังไม่ทันทา
ใช่
เนียนขึ้นมากอันนี้เบอร์อะไรนะ
กล้องจับไม่ทันเอาอีกรอบ เบอร์สองค่ะ
มันกลืนผิวเลยอ่ะ
หายแวบไปเลย แล้วนุ่มมาก
เฮ้ย เวอร์มาก
เนียนไร้คราบเลยค่ะ
แล้วกันน้ำกันเหงื่ออย่างดี
การน้ำกันเหงื่อ
อันนี้เบอร์อะไรฮะ
อันนี้เบอร์หนึ่ง
มาเบนเบอร์หนึ่ง
สวย
เฮ้ย เกลี่ยง่ายมาก
ใช่
เฮ้ย
สว่างเลยค่ะ
สว่างขึ้นทันทีแล้วก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะอะไรเลย
ลื่นมาก
มาขออนุญาตจัดโปรได้ไหม
ได้สิ
ปกติเราตอนนี้เท่าไหร่
สี่ร้อยเก้าสิบ
วันนี้ให้โปรอะไรอะ
โปรอะไรดีนะ
ขอร้องขอร้องแบบถูกๆได้ไหม
เอาถูกๆเลยเหรอคะ
ขาดทุนก็ช่างเพราะเรามาไกลขนาดนี้แล้ว
บินมาแล้วเนาะ
บินมาแล้วฮะ
ให้ต้องให้
ต้องให้ละ
นิดนึง
เท่าไหร่ฮะ
ให้ตัวโปรเล็กชุดทดลองนะคะสองหลอดไปเลยห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบเลยเห
ฮะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
รอ
จากเท่าไหร่
จากเก้าร้อย
แปดสิบ
แปดสิบ
ใจถึงมาก
ให้ไปเลย
เก้าร้อยแปดสิบใครดูคลิปนี้เหลือเพียงแค่ ห้า
ห้าร้อย
ห้า
ร้อยเก้า
เก้า
ร้อยเก้าสิบ
สิบและสี่ชิ้นปกติสี่ชิ้นนี่มันอุ้ยพันเก้าแปดสิบนะ
พันเก้าใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาท
อ่า
วันนี้เหลือเพียงแค่
ให้เท่าไหร่ดีพี่ย่า กัดฟัน
พันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
แพงไป
แพงไปอีก
หนูให้เลยเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
เลิศ
ลงตัดหน้าอีกสิบบาทเออ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องและแถมฟรี
ยังไม่พอแถมฟรีเทชชู่เปียก
แถมทิชชู่ไปอีก
มาจากไหนนี่
มาจากเกาหลีนะคะ
เฮ้ย
จากเกาหลี import โดย
พี่เอาของเกาหลีมาแถมเลยเหรอ
ใช่แถมไปเลย
เกาหลีแท้ๆเลยจ้ะ
ข้างหลังข้างหลังคือเกาหลีแท้หมดเลยนะครับ
อือฮึ
อันนี้คือใครอยู่เกาหลีบอกเลยตัวนี้ดังมากนะครับพี่น้อง
ดังมากๆ
สี่ชิ้นแถมฟรีทิชชู่เปียกจากเกาหลียืด หนาใช้ดีสะอาดเช็ดหน้าได้สะอาดเลยครับพี่น้องใครอยากได้ทำไงสแกนไลน์ใช่ไหม
แกนไลน์ได้เลยค่ะ
มีจำนวนจำกัดใครอยากได้สแกนไลน์เลยนะครับผมกับกันแดดแบรนด์ซูใครใช้แล้วติดใจแน่นอนยืนหนึ่งเรื่องกันแดด sunscreen นะครับ
ฝากด้วยค่ะ